อ่าคือสตาร์ท นี่ สวัสดีครับร้านA-SOUND SHOP นะครับผม วันนี้เราจะพามาดูการติดตั้งระบบพุทสตาร์ทนะครับของเรานะเป็นปลั๊กตรงรุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็เป็นตรงรุ่นเลย สำหรับ D-MAX หรือว่า MU-X ปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับอ่าเริ่มเลยนะครับเราก็มาถอดตัวคอก่อนครับจะมีน็อตสองตัวซ้ายขวาแล้วก็ด้านล่างนะครับหนึ่งตัว อ่า ตรงนี้เราถอดออกก่อนก็ได้นะครับตัวนี้อ่าถอดออกตัวนี้ออกก่อนนะครับ จะเห็นน็อตง่ายนะครับ นี่เนาะ แล้วก็น็อตตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาครับ ดึงลงล่างนะครับ ออกแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาถอดชุด ตรงนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อ่าแล้วก็มาถอดชุดปลั๊กนี้ นี่นะครับ แล้วก็เสียบกับชุดใหม่ของเรา เสร็จแล้วก็ชุดนี้พอถอดแผงนี้เสร็จปั๊บ จะเจอแผงฟิวส์นะครับผมถ้าเราถอดแผงฟิวส์ออก เพื่อความง่ายนะครับ จริงไม่ถอดก็ได้ถ้าเราล้วงได้ครับแต่ถ้าเราถอดเราก็จะง่ายนะครับ ถอดน็อตสองตัวดึงออกมาเลย นี่นะครับ เสร็จแล้วก็มาใส่ชุดสายวายเรานะครับ ก็ใส่ที่ปลั๊ก ขาเบรกก่อนนะครับหนึ่งปลั๊ก นี่ครับเป็นปลั๊กตรงรุ่นแบบนี้นะครับเสียบปลั๊กใช้งานได้เลย อ่าเสร็จแล้วก็ดูที่ปลั๊กด้านใน อ่า นี่ส่องเข้ามาข้างใน แผงนี้นะครับ เอาตัวบนสุดนะครับบนสุดแล้วก็ด้านในสุด หนึ่งออกมาครับจะเป็นปลั๊กแบบนี้ดูสีประมาณนี้เลยครับ แล้วก็มาเสียบ แล้วก็เสียบเข้าที่เดิมคืน เสร็จแล้วก็ลงสายกาวสายดินนะครับแล้วแต่ว่าจะเลือกลงไหนขอแค่ว่าลงให้ลงตัวถังนะครับผม อย่างนี้ผมลงด้านข้างรถ นะครับ คือชุดนี้นะครับนี่ อ่าเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็มาเดินเสานะครับ เสาก็จะมีตรงกลางด้านบนหนึ่งตัวนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังตรงกระจกหลัง ก็ครบมาทั้งหมดสามเสานะครับ แล้วก็มาเสียบที่กล่องเราได้เลย ก็เสียบตามสีเลยนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กนี้ ปลั๊กกล่องเรานะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับ แล้วก็ปุ่ม ปุ่มเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า เราจะไปใส่ตรงไหนนะครับผม ถ้าใส่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าใส่เป็นปุ่มยาวก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราใส่แล้ว อันนี้ลองให้ดูก่อนนะครับ อืมอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เสร็จแล้ว มาลองใช้งาน อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่เก็บสายก็เสร็จเรียบร้อยเลย อ่าลองสตาร์ทดูก่อน นี่อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ กดล็อกกดล็อกอะไรได้นะ สมมติว่าดับ อ่ารถล็อกอยู่ นะครับ ดับเครื่องนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บสาย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานอีกรอบหนึ่งครับ เราท้ายคลิปนะครับผม ก็หลังจากเราติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เราก็มาดูวิธีการใช้งานนะครับผม อ่า เริ่มจากปุ่มสตาร์ทก่อนเลยก็ได้ครับ ตัวนี้เราจะสามารถใช้งานได้สองแบบก็คือสตาร์ทแบบเหยียบเบรกและไม่เหยียบเบรกก็ได้ แล้วก็ไม่สตาร์ทก็ได้นะครับ ก็คือกดหนึ่งทีก็จะเป็นไฟวิทยุนะครับ เอ ที ซี เหมือนเดิมนะครับ กดหนึ่งที ก็จะเป็นไฟ on นะครับกดหนึ่งทีก็คือดับ อ่า หรือจะสตาร์ทนะครับ ให้เหยียบเบรกกดหนึ่งที หรือว่าไม่ต้องเหยียบเบรกก็คือกดแช่เข้าไป นี่นะครับ ดับเครื่องก็เช่นกันนะครับผม อ่า กดแช่ กดสองทีแล้วกดหนึ่งที อ่า หรือในกรณีที่จะเหยียบเบรกนะครับ ก็คือเหยียบเบรกแล้วกดแค่ทีเดียว นี่นะครับ อ่า ดับเครื่องนะครับ หนึ่งที อ่า แล้วก็มาดูตัวฟังก์ชันการใช้งานผ่านรีโมทกันบ้างครับ อ่า ปิดประตูนะครับ กดล็อกรถนะครับ ไฟดับ กดเปิดรถ อ่า หรือนะ อ่า หรือรุ่นนี้ครับ เปิดประตูอยู่นะครับ ก็ยังสามารถสตาร์ทผ่านรีโมทได้นะครับของเรา อ่า คือสตาร์ท นี่นะครับอันนี้คือสตาร์ทผ่านรีโมทนะครับ อ่า สตาร์ทผ่านรีโมทแล้วครับเราจะลงรถเข้าปั๊มน้ำมันโดยที่ไม่ต้องดับเครื่องรถก็ได้นะครับก็คือเรากดล็อกรถ เห็นไหมครับแล้วก็ไปเข้าปั๊มน้ำมันได้รถยังติดเครื่องอยู่นะครับมาถึงเรากดเปิดรถนะครับนี่นะครับแบบนี้อ่าเราจะกดดับรุ่นนี้ครับขับรถไปแล้วเปิดประตูอยู่นะครับก็ยังสามารถดับเครื่องผ่านรีโมทได้นะอ่าดู นี่ แล้วก็จะมีระบบ พี เค ก็คือ auto lock เดินออกห่างนะครับผม เราถือรีโมทเดินออกห่างนะครับ สังเกตที่ไฟเลี้ยวนะครับ อ่านี่ครับรถล็อกแล้วนะครับ อ่าน้อง test เปิดประตูนะครับ อันนี้คือเปิดไม่ได้แล้วนะครับอ่าเราเดินเข้าใกล้นะครับ ดูที่ไฟเลี้ยวอ่าเปิดประตูครับ อ่าปิดประตู อ่าลองอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ารถล็อกแล้วอ่าเปิดประตูหน่อยครับ เปิดไม่ได้แล้วครับแล้วเราก็เราสตาร์ทผ่านรีโมทได้ นี่สตาร์ทผ่านรีโมทแล้วนะครับ อ่าเปิดประตู รถก็ยังล็อกอยู่ปกตินะครับนอกจากเราจะเดินเข้าใกล้รถนะครับ อ่า นี่เดี๋ยวใกล้รถก็รถก็จะปลดออโต้นะครับตัวนี้ ปึ๊บอ่าเรียบร้อยครับอันนี้ก็คือเป็นระบบ พี เค ด้วยนะครับอันนี้รถมาแล้วนะครับถ้าเรายังไม่ได้อยากขับรถออกไปเราก็กดดับเครื่องผ่านรีโมทก็ได้ นี่นะครับลูกเล่นค่อนข้างเยอะครับตัวนี้ โอเคนี่ก็เป็นกุญแจเดิมลูกค้านะครับส่งงานอีกเหมือนกันกับ สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองหรือ MU-X ครับติดตั้งเหมือนกันเลยนะครับผม
Steady, yeah. Ain't in no stable, no, you stay on the run. Ain't on the side, you're number one. Yeah, every time I come around, you get it done.